รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า ร่วมกับบริษัท เอ เอส วี Promotion จำกัด กู๊ดทีวี พาออมเด็กกูล เสนอ สโมสรสีขาว
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการสโมสรสีขาว
บ สโมสรสีขา วรายการที่จะทำให้คุณเนี่ยได้รู้นะถึงประสบการณ์ในการเลี้ยงดูลูกของคุณนะครับ
ถูกต้องแล้วค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนนะคะ มีเคล็ดลับดีๆ ที่อยากจะบอกต่อให้กับเรา หรือมีคำถามนะคะ สามารถ inbox มาได้ที่แฟนเพจรายการ White Young Club นะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์มาด้วย แล้วคุณก็สามารถติดตามข่าวสารของรายการเราได้ทาง Facebook และก็ Instagram ด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับธัญญาครับพี่ชาวเดินไปข้างนอกตอนนี้เนี่ยมีคนเนี่ยเดินเข้ามาหาแล้วบอกพี่ชาวครับเลี้ยงเด็กยากไหมพี่ก็เลยบอกว่าไม่ยากหมั่นโอนเงินให้ทุกเดือนนะครับพี่ชาวก็เลี้ยงเด็กแบบนี้แต่
ค่ะ เด็กคนละแบบ
<laughs> เด็กคนแบบนะ
ไม่ได้ อย่างนั้นไม่ได้
เขาบอกว่าเลี้ยงไม่ยากครับถ้าอยากจะรู้ว่าเลี้ยงยังไงติดตามได้ในรายการของเราครับนั่นคือสโมสรสีขาวนั่นเองแต่ว่าตอนนี้ทั้งสี่ครอบครัวพร้อมเรียบร้อยแล้วไปเจอเจอพวกเขากันได้เลยคร
ใช่แล้ว ไปเลยัค่ะ
บ
วันนี้อ่างเปาจะมาโชว์ความซุกซนให้ดูนะครับ เย
เย้
้
พ่อตั้ม
แม่หนิง น้องติน ลูกผู้ชายไว้ไร สู้ๆ
วันนี้ผมจะพาแอร์ฟอร์ดมาคว้าแชมป์ให้ดูครับ เฮ้
น้องชาชาตากลมอารมณ์ดีชนะแน่นอน เย่
และสี่ครอบครัวของเราในวันนี้ก็พร้อมแล้ว ที่จะพาน้องๆหนูๆมาเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่นอกบ้าน กับสโมสรสีขาว รายการที่คุณพ่อคุณแม่ยุคใหม่ก็สามารถเรียนรู้ลูกน้อยไปพร้อมๆกันได้ค่ะ ช่วง สวัสดีเพื่อนเลิฟ
เป็นธรรมเนียมของรายการของเราครับคุณผู้ชมครับได้เห็นหน้าตากันไปแล้วต้องทำความรู้จักทั้งสี่ครอบครัวให้มากยิ่งขึ้นนะตอนนี้พร้อมเรียบร้อยแล้วสวัสดีด้วยคร
สวัสัดีค่ะ
บ
เดี๋ยวเรามาถามกันดีกว่าว่าแต่ละครอบครัวเนี่ย คุณแม่ที่แพ้ท้องอ่ะมีทานอะไรแปลกๆบ้างไหม
จริงๆ ชื่อชาชาคำว่าชาชานี่คือมาจากน้ำชาเนี่ยค่ะ เนื่องจากว่าตั้งแต่ตอนท้องเนี่ย ปกติคนท้องเนี่ยจะดื่มน้ำชาไม่ได้อยู่แล้ว เพราะมีคาเฟอีนใช่ไหมคะแต่ว่าช่วงนั้นน่ะอยากดื่มมาก
ครับ อืม
ทั้งที่ปกติเนี่ยไม่ชอบไม่ไม่ใช่คนที่ชอบดื่มน้ำชาเลย
ครับ
ก็พยายามมากที่จะไม่ทานค่ะ เวลาอยากทานมากจริงอาจจะมีจิบบ้าง หนึ่งคำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่านอกจากนั้นเนี่ยในส่วนของอาหารนะคะที่แปลกก็คือแต่ปกติเนี่ยทางคุณแม่กับคุณพ่อเนี่ยชอบทานอาหารไม่เหมือนกัน
อืม
ค่ะ
แต่ในช่วงท้องเนี่ยทานเหมือนกันทุกอย่างเลย
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะแล้วที่แปลกกว่านั้นคือพอคลอดออกมาเนี่ยแนวโน้มอาหารที่น้องเริ่มทานเนี่ยตั้งแต่หลังหกเดือนเนี่ยก็ทานชอบเหมือนพ่อเขาทุกอย่างเลยทั้งน้ำอาหารผลไม้ทุกอย่างเลยอะค่ะ
โอ้โหไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อ
ค่ะ ค่ะ
แล้วครอบครัวอื่นๆล่ะคะ
นะครับ ครอบครัวอื่นล่ะฮะมีไหมครับ
น้องแอร์ฟอร์ส
เนาะอ่า
ไม่แพ้อะไรเลยค่ะ
ไม่แพ้อะไรเลย ไม่ทานอะไรแปลกๆเลย
ทานแค่น้ำเต้าหู้อย่างเดียวค่ะ ทุกเช้า
น้ำเต้าหู้อืมก็มีประโยชน์นะคะ
ครับผม
นี่รู้ไหมว่าตอนแม่ธัญญาท้องอ่ะ ท้องเนี่ยชอบทานอะไรรู้ไหมแต่ห้ามเอาเยี่ยงอย่างนะคะ
ทานอะไรฮะ อ่า
จุดไม้ขีดอ่ะแล้วอมไม้ขีดอ่ะ
เดี๋ยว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 
อันนี้แปลกมากจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวธัญญาไม่ได้แปลกอย่างเดียวเขาเรียกว่าประหลาดเลยแหละนะธัญญา
น่ากลัวนี่ห้ามเอาเยี่ยงอย่างนะคะ
อ๋อแสดงว่าเขาชอบกลิ่นเหรอ
อาจจะใช่เขาบอกเขานั่งพ่อเล่าให้ฟังนะนั่งจุดอมจุดอมอ่ะ เลยออกมาเป็นอย่างเงี้ยไม่รู้
คุณผู้ชมครับคุณแม่ธัญญาอาจจะเล่นมายากลเก่งก็ได้นะฮะจุดไม้ขีดแล้วอมนะครับผมอย่าเอาเยี่ยงอย่างนะฮะ
เออแปลกอย่างนะอันนี้ไม่ดีไม่ดีอันตรายค่ะ
ส่วนบุคคลนั่นเองนะครับผมอ่ะครอบครัวต่อไปนะครับผม
ทานได้ทุกอย่างค่ะ ไม่แพ้เลยค่ะ
ไม่มีแพ้อะไรเลยแล้วคุณพ่อล่ะมีแพ้อะไรบ้างไหมครับ
ใช่ค่ะ ไม่แพ้ค่ะ
ไม่แพ้
ค่ะครอบครัวน้องติน
สุดท้ายครับครอบครัวสุดท้าย
อันนี้คือไม่ไม่อยากทานอะไรเลยค่ะ แต่แต่แพ้เยอะมากอะค่ะ ช่วงช่วงสี่เดือนแรกนี่จะแพ้มากทานอะไรไม่ได้ ก็ทานได้แต่น้ำข้าวต้มกับผัดผัก <laughs> ได้แค่นี้
ครับตอนที่คุณแม่คุณแม่ไม่อยากทานคุณพ่ออยากทานอะไรบ้างไหมครับ
ก็กินตามปกติครับ
ครับผมก็ทานได้ปกติ
<laughs> แล้วก็ ที่เขาที่เขาแพ้แล้วไม่ชอบอีกก็เหม็นเหม็นหน้าพ่อด้วยครับ
อ๋อพ่วงมาถึงเราด้วย
ใช่ครับเหม็นกลิ่นตัวได้กลิ่นตัวก็เหม็นเหม็นไปหมดเลยครับ
นะ อ่าเอาละครับ
หรอ นี่ไงเห็นไหมมันแพ้ลักษณะการแพ้มีหลายอย่างอยู่ที่ว่าแต่ละคนเนี่ยแม่แต่ละคนจะแพ้อะไร
อ่าเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเราจะได้ทราบกันแล้วว่าคุณพ่อคุณแม่รู้จักคุณลูกมากน้อยขนาดไหนเราจะมีคำถามมาให้ตอบกันช่วงหน้าสักครู่เดียวกับสโมสรสีขาวครับ
สโมสรสีขาว สโมสรสีขาว
กลับเข้าสู่รายการสโมสรสีขาวนะคะ ต่อไปนี้นะคะก็จะเป็นช่วงของคุณพ่อคุณแม่ที่จะต้องตอบคำถาม ซึ่งเราจะมีคำถามด้วยกัน สามคำถามด้วยกันนะคะ แต่ละข้อจะมีคะแนน ยี่สิบ คะแนน แต่ละครอบครัวมีไม้กายสิทธิ์อยู่ในมือแล้ว เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่ได้รับสัญญาณจากพี่เชาเชาให้ตอบคำถามใครตอบได้ยกขึ้นมาเลยนะคะ
ครับ
ใครที่ยกเร็วที่สุด
อ่า
คนนั้นจะมีสิทธิ์ในการตอบคำถาม และถ้าตอบถูกได้ไปเลย ยี่สิบ คะแนน
ครอบครัวไหนทำคะแนนได้มากสุดก็จะได้รับ gift voucher จากทางรายการสโมสรสีขาวไปนั่นเอง
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยได้สังเกตพฤติกรรมของลูกน้อยมากน้อยแค่ไหน ในช่วงเรื่องของหนูรู้หรือไม่ค่ะ
ช่วงเรื่องของหนูรู้หรือไม่
มาที่คำถามแรกเลยดีกว่านะคะ
มา คำถามแรกถามว่า
ให้เด็กใส่กำไลข้อเท้า หรือกระพรวนจะเกิดโชคลาภวาสนากับเด็กและครอบครัว จริงหรือไม่ค่ะ
พร้อมแล้ว ยกครับ ครอบครัวของน้องอ่างเปาครับไหวสุดฮะจริงหรือไม่ครับ
ไม่จริงครับ
ไม่จริงสาเหตุเพราะ
อาจจะเป็นความเชื่อของผู้ใหญ่สมัยก่อน
เหมือนกับว่าเอ่อเวลาลูกคลานนะคะเวลาถ้าเราลุกไปไหนไกลๆอย่างเงี้ยค่ะ เราจะได้รู้ว่าลูกอยู่ตรงไหน
คิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้น อาจจะเป็นกุศโลบายของคนสมัยก่อน
ใช่ครับใช่ครับ
ที่เขาอยากจะรู้ว่าเออลูกหลานเราอยู่ที่ไหนก็ได้ยินเสียง
อ่าอยู่อ่าอาจจะเป็นคลื่นเสียง นะ
ถูกไหมครับน้องธัญญาครับ
ถูกต้องค่
เรียบร้อ
ครับ
ะ
ยนะครับผมอ่ะมาฟังคำตอบกันนิดหนึ่งนะครับ ว่ายังไงไม่จริงยังไงบ้าง
ประโยชน์จริงๆของการใส่กำไลหรือกระพรวนนั้น คือการบอกว่าเด็กหลับอยู่หรือว่าตื่นขึ้นนะคะ เป็นการบอกตำแหน่งของเด็กเมื่อเด็กมีการเคลื่อนไหวจะทำให้มีเสียงนะคะ คุณพ่อคุณแม่จะได้ทราบว่าคุณลูกอยู่ที่ไหน
ครับผมถูกต้องแบบนี้นะครอบครัวของน้องอ่างเปารับไปยี่สิบคะแนนมาถึงคำถามข้อที่สองกันบ้าง
ค่ะ ค่ะ ข้อที่สองนะคะถามว่าการใช้แผ่นเจลลดไข้ ได้ผลจริงหรือไม่ค่ะ
ยกครับ เอาละฮะครอบครัวของน้องตินนะครับเชิญครับ
อ่าไม่จริงครับ
ไม่จริงนะครับ
ครับก็การจะลดไข้ก็จริงๆต้องอ่าเช็ดตัว
ครับ
นะครับจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับในการลดไข้ของเด็ก
ถูกต้องค่ะ
คำตอบแบบนี้เป็นไงถูกต้อง
ให้ทานยาลดไข้พร้อมกับการเช็ดตัวการเช็ดตัวเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดทำให้ไข้ลดเร็วที่สุดค่ะ
ครับ โอเคนะครับผมตอบถูกไปนะฮะครอบครัวของน้องตินตินรับไปยี่สิบคะแนน คำถามข้อสุดท้ายขอให้โชคดีครับถามว่า
การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่หลังหกเดือนแล้ว จำเป็นต้องใช้นมชนิดอื่นเลี้ยงทารกเสริมด้วยหรือเปล่า
เอาล่ะ ยกครับ ครอบครัวของน้องชาชาครับเชิญ
ค่ะ จริงๆ นมแม่เอ่อไม่นมแม่มีประโยชน์กับลูกค่ะถึงหกถึงเจ็ดปีค่ะ ซึ่งตัวเนี้ยหลังหกเดือนแล้วนมแม่ก็ยังมีประโยชน์นะคะ โดยสารอาหารที่ได้เนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปตามวัยตามความต้องการของน้องเท่านั้นเองแต่ยังมีประโยชน์อยู่เสมอน้องไม่จำเป็นจะต้องใช้นมอื่นเสริม
ครับ
อือหือ
ค่ะ
อ่าคุณแม่บอกว่าไม่จำเป็นนะฮะน้องธัญญาครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เรียบร้อ ยนะครับผมเอาละครับผมตอบถูกแบบนี้นะครอบครัวของน้องชาชารับไปยี่สิบคะแนนและตอนนี้คุณผู้ชมครับผ่านมาสามข้อมีคะแนนเท่ากันอยู่สามครอบครัวคือครอบครัวของน้องชาชาน้องอ่างเปาและน้องตรินนั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วต้องตัดสินด้วยคำถามพิเศษครับและคำถามพิเศษถามว่า
สโลแกนของผ้าอ้อมกูล คืออะไรค่ะ
ยกครับ ครอบครัวของน้องชาชานะฮะ
ชาชา
สโลแกนครับ
นุ่มๆซึมซับเร็วไม่อับชื้นหรือเปล่าคะ
นุ่มๆซึมซับเร็วไม่อับชื้นถูกไหมครับธัญญา
ถูกต้องค่ะรับไปเลยค่ะ
เรียบร้อ
รับไปเลยค่ะ
ย เอาละครับผมสรุปคะแนนนิดนึงครับในสัปดาห์นี้นะฮะครอบครัวที่ชนะเลิศไปได้แก่ครอบครัวของน้องชาชา รับ gift voucher จากทางรายการสโมสรสีขาวไปได้เลยครับ
ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ได้สนุกกันแล้วนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ เราจะให้น้องๆเนี่ยมาแข่งกันคลานจะสนุกขนาดไหนกลับมาเจอกันในสโมสรสีขาวค่ะ
สโมสรสีขาว
และแน่นอนคุณผู้ชมครับมาถึงช่วงสุดท้ายที่ทุกคนรอคอยนั่นคือการจับน้องๆมาคลานแข่งกันนั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะ
และผู้ชนะเลิศของเราจะได้รับทุนการศึกษา ห้าพัน บาทรวมถึงผ้าอ้อมกูลอีกหนึ่งรังใหญ่ไปใช้กันฟรีๆเลยนะครับ
แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ ไปฟังกฎกติกาในช่วง Happy Goon Happy Run กันค่ะ
ไปครับผม
ช่วง Happy Good Happy Run สนับสนุนโดยผ้าอ้อมเด็กกูล กติกาช่วง Happy Good Happy Run ของเรา รอบแรก คุณพ่อและคุณแม่จะต้องไปหยิบเสื้อกล้ามและผ้าอ้อมเด็กกูล ข้างหลังเสื้อกล้ามจะมีหมายเลขติดไว้ หมายเลขหนึ่งจะแข่งกับหมายเลขสองและหมายเลขสามจะแข่งกับหมายเลขสี่ค่ะ ใครคลานเข้าสู่เส้นชัยได้ก่อน จะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศค่ะ
ตอนนี้สี่ครอบครัวน่าจะพร้อมเรียบร้อยแล้วนะฮะขอเสียงทั้งสี่ครอบครัวหน่อยแล้วโอเค
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญตัวแทนนะคะมารับเสื้อแล้วก็ผ้าอ้อมกูลไปใส่ให้น้องๆเลยค่ะ
ใช่แล้วนะครับเราจะมีทั้งหมดสี่สีด้วยกันนะฮะมีทั้งผ้าอ้อมแล้วก็เสื้อให้กับน้องๆด้วยสวมใส่ที่ตัวน้องๆก่อนการแข่งขันนะครับและเดี๋ยวเราไปชมการแข่งขันกันหมายเลขหนึ่งเจอกับหมายเลขสองและหมายเลขสามเจอกับหมายเลขสี่ใครจะเจอใครสักครู่ไปติดตามกันครับ
เชิญเลยค่ะ มาที่คู่แรกนะคะน้องตรินเจอกับน้องอ่างเปาค่ะ
ใช่แล้วนะฮะใครจะอยู่ใครจะไปตอนนี้พร้อมเรียบร้อยในสนามของเราแล้วนะครับไปฟังสัญญาณจากพี่ลีโอคุงกันห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง let's go
เอาละครับเฮียเชาครับ
ครับผม
หมายเลขหนึ่งน้องตรินครับในเสื้อสีเหลืองครับและ
มา
หมายเลขสองน้องอังเปาในเสื้อสีเขียวครับ
เอาละครับแม่ตินยังนั่งนิ่งๆอยู่ครับมองสภาพตัวเองอยู่อ่างเปาเดินทางแล้วครับ
อ่างเปาตามขวดน้ำครับเฮียครับ
โอ้โห
อย่างนี้โตขึ้นอนาคตเป็นอะไรครับเฮีย
อนาคตนี่เก็บขวดแน่นอนฮะ
อ๋อละฮะ
ถ้าชอบขวดน้ำขนาดนี้
ตอนนี้น้องอ่างเปาของเราออกตัวด้วยขวดน้ำของคุณพ่อแบบแรงดีไม่มีตก ส่วนน้องตินนั้น เออลูกคะได้เวลาแข่งแล้วค่ะลูก ไปค่ะลูกไปค่ะ
อ่างเปาตอนนี้แวะซ้ายครับทักทายแฟนเพลงครับ
เอาละครับแม่อ่างเปาเห็นน้ำไม่ได้ครับมาเลย
เป็นเด็กที่กระหายตั้งแต่เด็กเลยฮะ
โอ้ชอบน้ำนะครับเปิดพี่ชาวฮะโตขึ้นมาก็จะชอบน้ำเหมือนกัน
เป็นน้ำขวดเหรอครับ
ป่าเป็นน้ำเป็นอ่างครับผม
อ๋อเหรอฮะ
ฮะฮะตรงนี้มาแล้วครับผมยังไงฮะ
โอ้โห
โอ้ทีเดียวครับยังไงครับแม่มองหน้าหาพ่อครับ
โอ้พ่อใครครับ
อ่าพ่อของเขานี่แหละครับผมโอ้ยนะฮะไปครับอ่างเปา
อ๋อเหรอ นะครับ ตอนนี้น้องตรินผมเดินไปแล้วครับ
อ่างเปางงครับเปิดแต่ไม่ให้กินครับอะไรวะ
เอาละครับตริน
ครับผม
ตรินค่อยๆคลานตามกระป๋องที่เขาคุณพ่อมาล่อครับพร้อมกับ
อ่างเปาครับยังไงอ่างเปาตามมาแล้วคุณพ่อรีโมทกับน้ำมา
เอาละครับ
ยังไงครับใกล้แล้ว
อย่าประมาทนะครับเฮียตรินผมขยับไปครึ่งทางแล้วครับ
ใกล้แล้วครับยังไงครับมาแล้วครับ
ถ้าแตะขอบนี่คืออะไรครับถ้าแตะขอบ
ใกล้แล้ว ซินเจียครับถ้าแตะขอบซินเจียซินเจียซินเจีย
ตีเจีย
ซินเจีย
ตีเจีย เรียบร้อยครับอ่างเปาชนะไป
อ่างเปางงพ่อครับพ่อเป็นอะไรวะ
และแล้วก็เป็นน้องอ่างเปานะคะ ที่ชนะใสๆไปในรอบนี้ มาดูกันว่าน้องๆอีกคู่นั้น ใครจะเป็นผู้ชนะที่จะมาชิงทุนการศึกษา ห้าพัน บาทกับน้องอ่างเปา และรับผ้าอ้อมเด็กกุลไปใช้กันฟรีๆเลยละค่ะ
และคู่ต่อไปนะคะ น้องชาชากับน้องแอร์ฟอร์สค่ะ
ตอนนี้พร้อมในสนามเรียบร้อยแล้วนะไปฟังสัญญาณจากพี่ลีโอคุงกันนะครับผมห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง let's go
เอาละครับเฮียเชาครับ
ยังไงครับ
ตอนนี้ครับหมายเลขสามน้องชาชาเสื้อสีชมพูตัดหน้าเลยครับออกตัวปุ๊บตัดหน้าเลยครับ
เยี่ยมครับผม
แล้วหมายเลขสี่น้องแอร์ฟอร์สครับโอ้ยเฮียครับเหมือนดูรถแข่ง circuit เลยครับมีเบียด
โอ้โหนี่เบียดกันมาเลยฮะ
บังลายครับเฮีย
แม่มีบางลายกันด้วยครับมาครับผมเอาแล้วครับผมแม่
เอาละครับโอ้เรียกได้ว่าตอนนี้มันมากเลยครับทั้งคู่ alert ทั้งคู่เลยครับช่วงเวลาดีดพอดีฮะเอาละครับแม่น้องแอร์ฟอร์สครับตอนนี้ครับเอาแป้งพับมาล่อลูกครับ
ตอนนี้น้องแอร์ฟอร์สก็ออกสตาร์ทแซงด้วยตลับแป้งของคุณแม่ค่ะ ในขณะที่น้องชาชานั้นกำลังเพลินๆชิลๆอยู่ดีๆ แต่คุณแม่ก็ไม่รอช้าค่ะ ยกมรดกของเล่นมาทั้งบ้านเพื่อให้น้องชาชาออกคลานให้ได้ค่ะ
ตอนนี้ครับชาชาได้น้ำแล้วครับคุณพ่อเอาน้ำล่อครับ
อันนี้แข่ง อันนี้แข่งขันหรือไก่ครับ
ครับผม
ไม่ใช่ตีไก่นะครับมีให้พักให้น้ำด้วย
นะฮะแม่ถ้าคุณพ่ออมน้ำไปแล้วบ้วนใส่นี่ใช่เลย
ครับตอนนี้แอร์ฟอร์สหันไปเห็นสาวแล้วครับ
นะฮะ
เดี๋ยวไปหาธัญญามันไก่ขอจีชาชาตรงนี้ก่อนได้ไหม
โอ้คู่นี้แกเบียดกันมาครับมาแล้วฮะชาชาตามมาแล้ว
ชาชาแซงวงนอกครับโอ้แสดงว่าเครื่องแรงกว่าครับถึงสามารถแซงวงนอกได้ครับ
อ่านะชาชาเห็นแล้วครับยังไงครับแซงหรือเปล่า
อ้าวร้องเบะแล้วครับแอร์ฟอร์สอ๋อ
อ้าวหันมาหันมาหาเพื่อนครับแม่
เบะ ฟอร์สใจเป็นไรอ่ะ
ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ของน้องชาชาและน้องแอร์ฟอร์สต่างก็ลุมกันหลอกล่อให้ลูกๆคลานกันให้ได้ แต่ดูเหมือนน้องแอร์ฟอร์สจะตกใจซะแล้วล่ะค่ะ ร้องไห้ไม่หยุดเลยนะคะ
ครับตอนนี้คุณแม่ควักแบงค์พันเลยครับโอ้น้องลุกขึ้นยืนเลยครับ
คุณ โอ้โหแบงค์พันมีพลังอย่างนี้แหละครับผมบอกแล้ว
ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับแบงค์พันครับเฮีย
ผมบอกแล้วครับว่าเรื่องราวของเงินมันเป็นเรื่องของเงิน
จาก
money power
จากที่น้องคลานอยู่เดินได้เลยครับเฮียครับ
ครับผมนี่ถ้าเอาทองมานี่เหาะเลยนะฮะ
ไม่ขนาดนั้น
ชาชาเห็นลูกบอลแล้วครับสายตาอยู่ที่ลูกบอลอย่างเดียว
เอาละครับคุณ
มาเลยครับมาเลย
คุณพ่อระวังนะครับอย่า
เอาละฮะม้วนเดียวครับม้วนเดียวครับ
อย่าเขี่ยไปไกลเกินสายตาน้องเห็นนะครับ
เป็นช่วงเวลาที่น่าจะสามารถไปได้ไกลเลยทีเดียว
เรียกได้ว่าเด็กคนนี้อนาคตไกลครับ
นะครับผมหมายถึงว่าหมายถึงว่ามีอนาคตที่ดี
ไม่คานอีกไกลเลยครับก่อนจะถึงเส้นชัยฮะ
โอ้หมายแล้วครับไปแล้วครับลูกบอล
เอาแล้วครับ
ชาชาครับ
ชาชาครับตามลูกบอลไป
ชาชากำลังจะเส้นชัยครับชาชา
แอร์ฟอร์สยิ้มให้กล้องครับเออดีใจด้วย
ชาชานิดเดียวลูกอีกนิดเดียวลูกอีกนิดเดียวลูกชาชาไปเรียบร้อ
เอาแล้วครับ ชาชา ชาชาเอ้
ย
แล้วก็เป็นน้องชาชาค่ะที่ได้ไปแข่งคลานกันต่อในรอบสุดท้ายกับน้องอ่างเปา แต่ในรอบนี้จะมีอุปสรรคระหว่างทาง ที่คอยทดสอบน้องๆให้ผ่านไปให้ได้ ผู้ชนะนั้นจะได้รับทุนการศึกษา ห้าพัน บาท และรับผ้าอ้อมเด็กกูลไปใช้กันฟรีๆเลยค่ะ
ไปลุ้นพร้อมๆกันนะครับ ไปฟังสัญญาณจากลีโอคุง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง let's go
เอาละครับเฮียเชาครับ
ครับ
ตอนนี้ครับโอ้ยออกตัวมาปุ๊บชายชาผมพุ่งเหลาหญิงเลยครับ
สุดยอดมากครับผม
ไปได้สองคืบครับน้องชาชาในเสื้อสีชมพูครับ
โอ้โห สุดยอดเฮียชอบครับอย่างนี้
เดี๋ยวแล้วก็อีกหนึ่งคนนะครับน้องอ่างเปาในเสื้อสีเขียวอ่อนครับ
อ่างเปาของเรายังอยู่ที่เดิมนะฮะ
คุณพ่อเอาบอลมาล่อบอกบอลลูกใหญ่ดีกว่าชาชาลูกเดินตามมาเลยค่ะ
แม่ชาชาคึกมากครับ
ตอนนี้นะครับเดี๋ยวหลังจากการแข่งขันเราจะขออนุญาตตรวจฉี่หน่อยฮะ
ครับผมนะฮะว่ามีสารกระตุ้นหรือเปล่า
ว่าแอบ แอบเหยาะอะไรลงไปในนมหรือเปล่าฮะตอนนี้
แล้วเราจะตรวจอุจจาระคุณพ่อคุณแม่นะครับผม
ว้ายไม่ขนาดนั้นครับ
ฮ่าฮ่า
ตอนนี้ใช้ไม้แขวนเสื้อครับพี่เชาครับ
อยากจะบอกเหลือเกินนะคะว่าสุดยอดของหลอกล่อต้องยกให้บ้านของน้องชาชาจริงๆค่ะคุณแม่ค่ะ เล่นเอาไม้แขวนเสื้อมาด้วย งานนี้ได้ผลนะคะ ส่วนน้องอังเปานั้นยังไม่พ้นบ่อบอลของเราเลยค่ะ ต้องเอาใจช่วยน้องๆกันด้วยนะคะ
เอาละครับชาชาผ่านโค้งเพชรเกษมแล้ว
เราไม่ได้ว่าอะไรนะครับคุณแม่แต่เต็มที่ได้เท่าที่เต็มที่ครับ
ครับผม แม่ชาชาพักเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับป้าๆนะครับผม
เยี่ยมมากครับตักแกงใส่ถาดหลุมครับ
โอ้ย
ช่วยกันเลย
ยังไง
คุณพ่อก็พยายามของน้องอังเปาครับยัดของกินอย่างเดียวเลยครับเอาละครับด่านตุ๊กตาล้มลุกครับคุณแม่ไม่รู้จะทำยังไงครับกติกาเราห้ามจับครับ
ครับคุณแม่ก็เต็มที่ครับ
ไม่รู้จะโกงยังไงคุณแม่ก็พยายามใช้ไม้แขวนเสื้อเขี่ยครับผม
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าไม้แขวนเสื้อเนี่ยเด็กชอบตรงไหนนะครับ
นี่คือครั้งแรกแห่งประวัติศาสตร์ชาติคลานเลยนะครับ
สุดยอดมากเลยนะฮะเอาไม้แขวนเสื้อมาล่อลูกนะครับผม
ครับผมได้ผมผมอนุญาตให้ใช้เกี่ยวแขนและลากเขาเส้นชัยเลยก็ได้นะฮะอ่างเปาผมตอนนี้นั่งเป็นสังกะจายนะครับเล่นเป็ดครับผม
นะฮะ ครับผมเดี๋ยวรอคนนะฮะรอคนขอหวยอย่างเดียวนะฮะ
ครับผมนั่งโชว์พุงเป็นสังกะจายแล้วครับ
ผ่านไปเรื่อยครับอังเปา
ตอนนี้ของเล่นทุกอย่างของชาชาอยู่ที่ขอบแล้วครับ
ยังไงครับจะถึงแล้ว
ถ้าชาชาแตกขอบ
อีกนิดเดียว
แตกขอบไม่ธรรมดาครับผมจะขอบคุณมากด้วยครับ
แต่ขอบไล่ขอบยัง
ขอบยัง
ขอบยังขอบยังเรียบร้อ
เรียบร้อย
ย
และรองชนะเลิศวันนี้นะคะ ได้แก่น้องอังเปาค่ะ
เย้ รับทุนการศึกษาจากสโมสรสีขาว สามพัน บาทนะครับแล้วก็รวมถึงผ้าอ้อมกูลอีกหนึ่งลังใหญ่ไปใช้ฟรี
ค่ะ
ๆส่วนผู้ชนะเลิศของเราครับน้องธัญญาครับ
วันนี้ได้แก่น้องชาชาค่ะ
รับทุนการศึกษาจากสโมสรสีขาว
ขอบคุณค่ะ
ห้าพัน บาทนะครับผมแล้วก็รวมถึงนะผ้าอ้อมกูลอีกหนึ่งลังใหญ่เช่นเดียวกั น
วันนี้ต้องขอบคุณทั้งสี่ครอบครัวนะคะ ที่มาร่วมสนุกกับเราแล้วก็มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์การเลี้ยงลูกกันค่ะ
ใช่แล้วส่วนคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับ อยากให้ลูกหลานคุณมาคานแข่งกันแบบนี้สามารถสมัครได้ทาง Facebook ของเรานะครับ แต่น่าเสียดายวันนี้สโมสรสีขาวของเราต้องปิดสโมสรเวลาหมดเรียบร้อยแล้วกลับมาเจอกันวันเสาร์หน้านะครับ
ค่ะ
ทางททบห้าเวลา สิบหกนาฬิกาห้านาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีครับ
ค่ะลากันวันนี้นะคะ ด้วยคลิปน่ารักน่ารักจากเด็กทางบ้านด้วย พบกันใหม่วันเสาร์หน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ